ที่อื่นมี
แพะรับบาป
รับบาป
แต่แพะที่นี่
พาสุขสันต์
แพะที่นี่
นำเงินเข้าหมู่บ้านฉัน
สรุปแพะที่นี่
สุดยอดแพะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เก็บเตียวไปนี่แต่ถ้าถ้าจะไล่กลับบ้านมันก็มันก็จะปีนกันกลับเดียว
เมื่อแพะที่นี่สุดยอดแพะนะครับ ต้องถามสอบตหรือสมาชิก
องค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วงครับ
อบตวังม่วงนะครับว่า ลักษณะที่แพะดึงดูดคนให้เข้ามาบ้านเราและธรรมชาติของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ณ เขตของอำเภอวังม่วงเนี่ย มันมีมนต์เสน่ห์อย่างไร
ครับ ก็ต้องตั้งแต่เดิมทีแรกก่อนนะครับตั้งแต่หมู่บ้านเรายังเป็นหมู่บ้านเดิมที่ยังไม่ถูกเขื่อนนะครับ
ครับ
ก็ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่มีโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ท่านทรงโปรดสร้างเขื่อนแห่งนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาน้ำลด ก็จึงเกิดเป็นลานหญ้าที่กว้างใหญ่นะครับ
ช่วงนี้หน้าแล้งน้ำลดลงไป
แล้วก็ได้มีชาวบ้าน ได้นำฝูงแพะฝูงงัวนะครับไล่มาเลี้ยงในพื้นที่แห่งนี้ จึงเกิดเป็นความสวยงาม และนักท่องเที่ยวมาเห็น จึงกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวขนานนามว่าที่นี่เป็นนิวซีแลนด์เมืองไทยครับ
ตั้งแต่ปีสามหนึ่งแล้วเหรอ
ครับผม
โอ้
แต่ยังไม่มีการโปรโมทอย่างจริงจังอะไรอย่างนั้นครับ
อ่า
คือมาเที่ยวกันแบบเงียบๆนะคะ
อ่ามาก่อนไม่ได้โปรโมทเนาะ
ใช่
แล้วมันมาบูมเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวตึงๆณปัจจุบันนี้ตั้งแต่ปีไหน
ครับเข้ามาประมาณสามปีครับตั้งแต่เกิดโควิด สถานที่เรานี้เป็นสถานที่โล่งกว้าง ผู้คนไม่สามารถเที่ยวในเมืองที่แออัดได้เลยเป็นผลดีแก่บ้านชุมชนของเรา จึงเกิดเป็นสถานที่กว้างแล้วก็คนมานั่งได้โดยที่ไม่แออัดปลอดจากโควิด ในสถานการณ์ที่ว่าโควิดที่อื่นระบาดแต่บ้านเรา มานั่งได้ และมีกลางวันมีแสงแดด แล้วก็พอเย็นๆก็เกิดมีลมที่เย็นและบรรยากาศที่สวยครับ
บางคนมีหลงมนต์เสน่ห์ถึงขนาดมากางเต็นท์นอนเลย
ใช่ครับ
นะ
จะมี นักท่องเที่ยวมากางเต็นท์แล้วก็ เป็นจุดๆสามารถเลือกกางเต็นท์ได้ตามใจชอบเลยครับ
พ่อค้าแม่ขายย่านนี้ก็เอานะสินค้าชุมชนและสินค้าอาหารต่างๆมา
ครับเป็นรายได้อีกทางหนึ่งของคนในชุมชนบ้านท่าฤทธิ์ของเรานี่ครับ
ครับ
ก็ทำให้เกิดสร้างรายได้จากผ่านตัวจากเป็นเกษตรกร ก็ได้มีอาชีพค้าขายไปในตัวด้วยครับเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับ
ทราบว่าอนาคตนี่เรามองไว้แล้วถ้ามันมีจุดไหนซึ่งสามารถจะขยายไปได้และทำให้มันดูดีมีมนต์เสน่ห์มากขึ้นมากขึ้นเราทำอยู่แล้วมีคนมาช่วยเราเยอะ
ใช่ครับก็จริงๆเอ่ยชื่อได้นะครับว่ามีหน่วยงานไหนที่เข้ามาสนับสนุน ก็ได้รับความรู้จากวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับ
ลพบุรี
ครับลพบุรีหนึ่งหน่วยงาน แล้วก็สนับสนุนจากสำนักวิจัยวชแห่งชาตินะครับอีกหนึ่งหน่วยงานแล้วก็ทั้งพัฒนาชุมชนอำเภอวังม่วง ตำบลวังม่วงจังหวัดสระบุรีนะครับก็ได้เข้ามาสนับสนุนให้การเป็นพี่เลี้ยง จากคนในชุมชนได้ว่า ได้ส่งเสริมให้มีประกอบอาชีพค้าขายดูแลนักท่องเที่ยวอยู่ อยู่เป็น support ให้เราด้วย
<laughs> พี่อยู่ตรงนี้คลุกคลีกับคนที่นี่และคลุกคลีกับแพะ แพะเนี่ยเวลาถ้ามันร้องมันร้องไงฮะ
แพะก็จะร้อง แม่
<laughs> มันเรียกแม่
ครับ
แม่ <laughs> อ้าวแพะแพะแพะตัวเมียร้อง
แพะร้องไง
แม่ค่ะ
อ้าวผู้ช่วย ต้องเรียน
แม่
<laughs> เออ
อนาคตสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้
จะยิ่งใหญ่กว่านี้
<laughs> ใหญ่เท่าฟ้านะใหญ่เท่าอ่างนี่แหละอ่า ก็ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องราวดีๆของชุมชนท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนแล้วนะฮะ
วิสาหกิจ ชุมชน ท่องเที่ยวริมเขื่อนบ้านท่าฤทธิ์ครับ
อ่า เกิดขึ้นมาด้วยความไม่ตั้งใจ แต่ณปัจจุบันนี้เมื่อมันดีแล้วนะครับเขาก็ตั้งใจแล้ว ที่จะสร้างและก็สรรให้ตรงนี้มันเอ่อเป็นแหล่งเงินแหล่งทอง ของหมู่บ้านชุมชนแล้วก็ท้องถิ่นให้มันก้าวหน้าต่อไป ใครที่ไม่มีโอกาสมาลองหาโอกาสลองหาเวลามาครับที่นี่อากาศดีมากเนาะ เอาหนึ่งสองสามสูดให้ใจหน่อยหนึ่งสองสาม โอ้โหสุดยอดครับท้องฟ้าท้องฟ้ากว้างและเดี๋ยวตอนค่ำเนี่ยพระอาทิตย์จะล่วงลงมาตรงนู้นมีผืนน้ำผืนดินใช่ไหม
ครับผม
โอ้นี่คือ สวรรค์ที่คนในเมืองไม่มี
ครับ
คนที่อยู่เป็นผึ้งคืออยู่ตามคอนโดอ่ะเหมือนคนติดคุกอยู่ในเมืองเนาะร้อนอบอ้าวลงมาตรงนี้โลกเปิดเลย
ครับ ครับและสถานที่จะมาแต่ละวัน
บางที อ่ะ
มาจะไม่เหมือนกันสักวันนะครับ
เอาเลย
ครับ
เออ
เพราะทั้ง
เออ
ท้องฟ้าก้อนเมฆแสงแดดสายลมจะไม่เหมือนกันทุกวันนะครับผมอยู่ที่นี่เองก็ยังหลงไหลและติดใจมายังไงก็ไม่เบื่อครับ
เออ เออ นะ นี่อ่านี่คือเสน่ห์ของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แต่ว่า
อากาศสดชื่นมาก
อ่า ต้องปักหมุดมาตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
อบตอะไรนะฮะ
จุดกลางเต็นท์บ้านท่าฤทธิ์เลยครับ
อ่าจุดการเน้นปักลงเนี่ยนะ
ครับผม
มันจะพาเรามาที่นี่นะครับเพราะว่ามันมันหลายจังหวัดไง ลพบุรีก็มีใช่ไหมฮะแต่ที่เนี่ยเป็นศูนย์ศูนย์รวมเลย
ครับครับ ครับคือปัก หมุดมาเลยครับที่
อืม อืม
จุดกลางเต็นท์บ้านท่าฤทธิ์
นิว
นั่น
นิวซีแลนด์เขาจะเรียกอะนะคะ
อ่านิวซีแลนด์เมืองไทย
ใช่ค่ะ
อ่า
บ้านท่าลิศ
<laughs> อ่า
เพราะเป็นนิวซีแลนด์นี่ก็จะซ้ำกันหลายหลายที่แล้วครับเพราะเกิดหลายที่แต่ก็ปักหมุดหรือปักหมุดหนึ่งก็คือนิวซีแลนด์แห่งแรกครับ
เนี่ย อ่ะ อ่า ของเมืองไทย
ที่เราทำ
ครับ
นี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับอยู่อำเภอพัฒนานิคมลพบุรีเนาะ
ลพบุรีครับ
พื้นที่พี่ก็ติดเขื่อนไหม
ติดเขื่อนฮะติดเขื่อนฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นนะ
ครับฝั่งนู้นจะมีรถไฟลอยน้ำฮะฝั่งนู้น
อ่านี่อีกจุดหนึ่งที่เช็คอินได้เห็นบ่อยๆ
ครับเช็คอินได้เลย
แล้วทีนี้ มุมมองความสวยพอพี่มามองมุมนี้ไปเนี่ยเป็นไงบ้างเมื่อเทียบกับทางนู้น
มันก็
อีกแบบ
ฝั่งเนี้ยลานจะกว้างกว่า
อ่าเนาะ
ครับกว้างกว่าแล้วก็ พ่อค้าแม่ขายก็จะ
เนาะ
ส่วนมากจะมาที่นี่
อ่า
ครับแต่ส่วนนู้นก็นิดหน่อยแต่ว่ามันคนละ
<laughs> อ่า
feel คนละอารมณ์อยู่ฮะเพราะด้านนู้นก็จะมีการ
อ่าเนาะ
เข้ามาท่องเที่ยวมาดูรถไฟลอยน้ำช่วงน้ำขึ้นนะฮะ
อ่าอ่า อ่า เนาะ
แต่ช่วงนี้ก็มันก็เป็นลักษณะแบบนี้แต่พื้นที่มันแคบ
อืม เนาะ
แต่ด้านนี้จะกว้างกว่า
อ่า
ครับ
ก็ถือว่าทั้งตัวเขื่อนเนี่ยท่านขับรถรอบมันก็จะมีจุดให้ท่านชมหมด แต่จุดนี้ถือว่าพี่ก็บอกแล้วเป็นจุดที่กว้างใหญ่และนักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลมาที่จุดนี้นะครับมุมมองของแต่ละมุมนี่เสน่ห์มันต่างกันเนาะ
ต่างกันครับ
อ่า
ตรงนี้พื้นที่หลายไร่หลายกิโลไร่นะฮะตรงนี้แต่เขตนู้นน่ะมันจะเป็นหย่อมเป็นหย่อม
อืมอ่า เนาะ อ่าแต่พี่
แล้วแต่
ของพี่ไม่มีแพะ
ก็มีฮะ
ฮะ
เขตนู้นก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันแต่แต่น้อยใช่ไหม
ครับ ก็น้อยอยู่
น้อยอยู่นะครับ
ครับ
ตรงของลพบุรีเนาะแต่มันมาอยู่ทางนี้เยอะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าแล้วพี่กินแพะไหม
ไม่เคยกินในชีวิต <laughs> ไม่เคย
เออจะไปกินมันเอาไว้ดู นะ
จะบอกให้
แต้มแต้มแต้ม <laughs> น่าจะบอกให้ วันนี้เรามาที่จังหวัดสระบุรีอำเภอวังม่วงอบตวังม่วง
ครับ
และบ้านอะไรนะฮะ
ที่นี่บ้านท่าฤทธิ์ครับ
อ๋อแล้วพี่ชื่ออะไร
ชื่อเริงฤทธิ์ครับ
บ้านนี้มีฤทธิ์เยอะ แต่แต่สำคัญคือเป็นฤทธิ์ในทางที่ดีใช่ไหมครับจะหนีไปไหนมานี่ <laughs> คนที่คนลพบุรีก็มาเที่ยวและนี่คือนัก ท่องเที่ยวนะครับที่เขาเห็นข่าวเห็นอะไรแล้วเขาก็มาเอ่อเลี้ยงนะเลี้ยงแพะ กลายเป็นคนมาขนานนามว่าที่นี่คือนิวซีแลนด์เมืองไทย
ครับผม ใช่ครับ
แล้วเป็นมาช้านานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก่อนที่เขื่อนนี้จะเสร็จด้วย
ครับ ใช่ครับ
แต่พอเขื่อนนี้เสร็จแล้วเนี่ยบรรยากาศของน้ำขึ้นน้ำลงหน้าแล้งหน้าแล้งก็จะมีพื้นที่เพราะน้ำมันลงไปนะครับพี่น้องก็มาเที่ยวกันอย่างที่เห็นเนี่ย
ทำให้เกิดลานหญ้าที่กว้างใหญ่ครับ
โอ้แพะก็ได้กินหญ้ามีวัวมีควายเต็มไปหมด
ครับผม
นะครับเกิดปศุสัตว์ขนาดใหญ่ขึ้นมา
ครับผม
แล้วผู้คนวันนี้ก็มาพักผ่อนนะครับถือว่าเป็นแหล่งดึงดูดหรือว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างดีเลยที่จะเชื้อเชิญให้กับพี่น้องในทั่วประเทศไทยเนาะ
ครับ
ได้มาเที่ยวกัน
ครับ ได้มาเที่ยวได้มาพักผ่อนนะครับได้มาชมบรรยากาศ
นั่น นั่น
ยามเย็นๆครับ
เห็นไหมฮะและทำให้ชุมชนของเราชุมชนอะไรฮะแถวนี้ฮะ
ชุมชนบ้านท่าฤทธิ์ครับ
น่าชุมชนบ้านท่าฤทธิ์ครับมีความงอกงามและก็เจริญเติบโตสร้างความเข้มแข็งต่อต่อไปนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่เกิดขึ้นนะจังหวัด
สระบุรี
อำเภอ
วังม่วง
<laughs> บรรยากาศอย่างนี้หายากบางคนมาเห็นพระอาทิตย์เห็นน้ำเห็นสายลมแสงแดดแล้วถึงขั้นกางเต็นท์นอน
ใช่ครับ
<laughs> เสน่ห์มันมากแค่ไหนท่านดูเอาเองนะครับ อยากให้ท่านได้มาสัมผัสสักครั้งหนึ่ง นะครับลองผ่านมาแล้วท่านจะรัก
บ้านท่าฤทธิ์ครับ
ของอำเภอวังม่วง
ครับ
จังหวัดสระบุรี
สระบุรีครับ
นะครับแพะร้องไงนะฮะ
แพะไปร้องแบะ
<laughs> แต่
แพะ
แต่ไม่ <laughs> แต่นี่มันกินเพลินไม่ยอมร้องเลย <laughs> เดี๋ยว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  เอาป้อนนมหน่อยลูกป้อนนมแพะหน่อย เออเอาป้อนทางปากมันนั่นนั่นนั่น <laughs> จะป้อนผิดนะ เออน่ารักมากนะครับ เด็กตัวน้อยๆก็มาดูสัตว์ดูแพะนะครับเออลองร้องแพะหน่อยดิครับ
แบะ
<laughs> เอาตัวนี้ดิ
แบ
บ้านท่าฤทธิ์
ยินดีต้อนรับ ด้วยอาหารสามชนิดหนึ่งอาหาร สองอาหาร
ใจ
และสามอาหาร
ปาก
<laughs> เรามีบริการพร้อมสับด้วยน้ำจิตน้ำใจของคนบ้าน
ท่าฤทธิ์
อ๋อ บ้านท่าฤทธิ์เราไม่คิดอะไรเราเป็นคนไทยและด้วยกันพี่น้องมาเที่ยวละมาเที่ยวขอร้องขอบอกพี่น้องว่าบ้านท่าฤทธิ์ไม่มีอะไร มีสามอาหารให้ชิมให้ทุกท่านเอ็มอิ่มหนึ่งในหัวใจ อาหารตาก็มีด้วยสามไว้แต่สำคัญอาหารใจคนท่าฤทธิ์คิดให้เองแต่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 เอ้าแต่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  พวกเราเป็นคน อ่าเต็มเปี่ยมไปด้วยน้ำจิตน้ำใจ ใครจะมาใครจะไปเราก็ต้อน
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง